นี่ครูอ้อยจะพามาดูทุเรียนครูอ้อยนะคะ ที่แตกยอดเต็มทั้งต้นเลยนะคะ นี่เป็นยอดที่2ยอดที่3แล้วนะคะ ตั้งแต่ปลูกมาเนาะนี่ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ครูอ้อยรีวิวทุเรียนนะคะ นี่ทุเรียนของครูอ้อยโอ้โห แตกยอดใหม่นะคะ แตกยอดใหม่นี่ นะนี่ เห็นไหมคะ เต็มต้นเลยอะยอดอวบๆเป็นพวงๆเลยเป็นช่อๆเหมือนช่อดอกไม้นะเนี่ย นี่แตกเป็นช่อแตกเป็นช่อนะ โตเร็วมากเลยนะคะเนี่ย ลดไตรโคเดอร์มา เดือนละ 3-4 ครั้งนี่โอ้ยแตกทุกยอดแตกทุกยอดนี่ นี่ นี่อีกยอดหนึ่ง นี่อีกยอดหนึ่งเห็นไหมคะเนี่ย แตกทีนึงกี่ใบอ่ะ เต็มเลยนี่1 2 3 4 5 6โอ้โห แตกทีนึง6ใบเลยนะคะเนี่ยนี่ นี่นี่อันนี้เป็น sunburn นะที่เป็นตั้งนานแล้วตั้งแต่ปลูกนะเนี่ยตอนหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ มันจะไหม้ตรงกลางๆใบนี่มันพอดีมันมีรอยฉีกขาดอยู่แล้วมันก็ไหม้นะคะโดนแดดเผานี่ นี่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 โอ้โหยอดสวยมากเลยเนี่ยเวลาแตกแล้วมันแตกมาอย่างนี้นะคะเพราะว่าใช้ฮอร์โมน เร่งโตจากญี่ปุ่นนะ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนนะ18 ชนิดนี่ นี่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 อีกยอดหนึ่งโอ้โหเห็นไหมคะเนี่ย นะมันจะออกมาเป็นช่อแบบนี้เลยนี่ เป็นกีบกีบกีบอย่างนี้นะคะเนี่ยประมาณกี่ใบ1 2 3 4 5 ใบนะคะ5 ใบ6 ใบนี่อันนี้แตก2ช่อคู่ นะคะเนี่ยนี่มีกิ่งกี่กิ่งแตกหมดทุกกิ่งแตกหมดทุกตานี่ นี่นะโอ้โหนี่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  เห็นไหมคะเนี่ย1 2นี่ แตกทุกใบแตกทุกใบ แตกทุกกิ่งแตกทุกยอด นะคะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ใบนะคะแตกเป็นช่อแตกเป็นช่อโอ้โห โอ้มันสุดยอดขนาดนี้เองเหรอเนี่ย โอ้โหเนี่ย มันไม่ใช่แตกออกมาแค่1ใบ2ใบนะคะแตกออกมาทีอ่ะช่อหนึ่งอ่ะ5 6 ใบเลยเหมือนช่อดอกไม้เลยนะคะเนี่ย นี่เองนี่ มันเร่งโตแบบสุดยอดมากๆนะคะนี่ แล้วทุกยอดแตกหมด แตกทุกยอดนะคะเนี่ยไม่มีเว้นเลยสักยอดเดียวนี่ ยอดเล็กยอดใหญ่แตกหมด นี่ฮอร์โมนมันสุดยอดขนาดนี้เองนะคะ นี่ตรงนี้ก็แตกอีกนี่นี่ขนาดยอดเล็กๆนี่ยังแตกเลยนี่ นะยอดเล็กๆก็แตกนะ นี่ตรงนี้ก็แตกตรงนี้ก็แตกนี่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 โอ้โหท่วมเลยนี่แตกทั้งต้น แตกตึมแตกตึมแตกทั้งต้นนี้โอ้โหสวยมากสวยมาก นี่นะคะสวยมากสุดยอดมากๆเลยนี่ โอ้โหแตกดีจริงๆเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้อะไรมากค่ะไตรโคเดอร์มาลดโคนนะคะก็ลดที่ใบด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ ใช้ฮอร์โมนเร่งโตนะคะจากญี่ปุ่น นะ นี่โอ้โห นี่ยอดเล็กยอดน้อยเต็มเลยใช่ไหมคะ นี่เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นแล้วเป็นยังไงตื่นเต้นตื่นเต้นแตกตลอดเลยนะคะแตกตลอดเลยนะ นี่แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ด นิดเดียวเองนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนแกงถึง1ช้อนแกงมันไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เห็นไหมคะโอ้ เห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยนะคะนี่ เพิ่งจะปลูกได้เท่าไหร่เอง น่าจะประมาณสัก2 เดือนมั้งคะ2 เดือนฝ่านะนี่ โอ้ยแตกสวยงามแตกสวยงามนะคะ ค่ะนี่ เป็นซันเบิร์นเป็นแล้วเป็นเลยนะคะไม่หายนะคะเนี่ย ค่ะ ก็วันนี้นะคะครูอ้อยก็ให้ดูรีวิวต้นทุเรียนของครูอ้อยนะคะ อยู่ในเข่งนะปลูกในเข่งนะคะเดี๋ยวโตแล้วค่อยเอาไปลงหลุม นะคะ ก็ฝากช่วยกัน กดติดตามนะคะเพจครูอ้อยกันนะคะ